10 ข้อสรุปดราม่าเกิดอะไรขึ้นใหม่ดาวิกาถึงขั้นปิดแอค X สรุปดราม่าเกิดอะไรขึ้น เป็นดราม่าในโลกโซเชียลอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวใหม่ดาวิกาที่ดราม่าล่าสุดทำเอาเจ้าตัวถึงกับต้องปิดโซเชียล X เลยทีเดียว โดยได้รวบรวมไทม์ไลน์ของเรื่องราวไว้ดังนี้ 1. เรื่องมีอยู่ว่ามีผู้ใช้งานหนึ่งโค้ชทวิตว่าเห็นดาราสเตรทต้องมาพยายามขายจิ้นวายทั้งๆที่ตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วก็ขำอยู่ จัดแฟนมีตเองขายบัตรเองด้วยพยายามมาก 2. จากนั้นทางใหม่ดาวิกาก็ได้มีการรีโพสต์พร้อมแคปชั่น อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เพิ่งเห็นค่ะ เราเริ่มเข้าใจแล้ว 3. ก็ทำให้ FC ของใหม่ได้เข้าไปถล่มด่าแอคเคาท์นั้น แล้วคนนั้นก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ด่าใหม่ พูดถึงรวมๆ 4. แต่จากนั้นก็มีผู้ใช้ X หลายคนออกมาบอกว่าใหม่ไม่ควรโพสต์ จนเป็นเหตุให้ FC เข้าไปถล่มผู้ใช้คนนี้ เพราะเขายังไม่เอ่ยชื่อเลยว่าเป็นใหม่ทำไมร้อนตัว 5. แต่ก็มีบางส่วนบอกว่าถ้าเข้าไปอ่านที่เมนชั่นกัน ก็คิดว่าหมายถึงใหม่ดาวิกา ที่กำลังมีกระแสคู่จิ้นกับเฟิร์นนพจิรา 6. จากนั้นใหม่ก็มาโค้ดทวิตว่าไม่ต้องพยายามเพราะใหม่อยู่ได้ของใหม่สบายๆอยู่แล้ว แต่ที่ทำทุกอย่างเพราะคือความสุข ความรัก และได้เห็นแฟนๆแม่หยัวมีความสุข มันคือธรรมชาติ ความหวังดีต่อกัน เราว่า นี้ดูชัดเจนมากนะ ไม่มีอะไรปิดบังเลย 7. แล้วแอคเคาท์ใหม่ดาวิกาก็ปิดไป 8. จากนั้นทางฝั่งเต๋อแฟนหนุ่มก็เข้ามาโค้ดทวิตพร้อมรูปคู่กับแฟนสาว ทำไมโซเชียลใจร้ายกับเขาจัง 10. ซึ่งก็มีบางส่วนเข้าไปให้กำลังใจ บางส่วนก็เข้ามาต่อว่าเต๋อว่า อย่าเขียนบทเหยื่อให้แฟนสาว และแฟนสาวคุณก็เป็นคนเริ่มก่อนนะ